บทที่ 34 บ้านสามกระได แสงนวลละมุนของพระจันทร์คืนเพ็ญสาดส่องลงมาต้องบ้านสามกระได ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมคลองบางแวก ทำให้เห็นผู้คนในบ้านที่นั่งล้อมวงคุยกันอยู่กลางชานเรือน หลวงทารากับคุณหญิงห่วงนั่งอยู่บนเสื่อ แวดล้อมด้วยลูกหลาน พวกข้าทาสบริวารนั่งบนพื้นร่วมฟังอยู่ห่างๆ คุณสายใจนั่งสงบเสงี่ยม หน้าตาเศร้าหมองด้วยไม่สมหวังในชีวิต คุณเจริญเล่าเรื่องชีวิตบ้านนอกสิคะ สายแก้วอยากฟัง ลูกสาวคนโตของคุณสายจิตเอ่ยขึ้น หล่อนมีน้องสาวร่วมท้องอีก4 คน คือสายทาน สายทอง สายทิพย์ และสายสว่าง สายทองกับสายทิพย์ก็อยากฟังค่ะ สาวคู่แฝดวัย13เอ่ยขึ้นพร้อมกัน คุณหญิงห่วงจึงเปรยขึ้นว่า แม่สายทองกับแม่สายทิพย์เนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันเฉพาะหน้าตาเท่านั้นหรอกนะ แต่ความคิดความอ่านยังเหมือนกันอีกด้วย นั่นสิครับคุณยาย ขนาดพูดยังเหมือนกันทุกคำ ราวกับว่านัดแนะกันมาก่อน ช่างน่าอัศจรรย์อะไรเช่นนี้ คุณประพจน์ล้อเลียน คู่แฝดซึ่งพากันค้อนประหลับประเหลือกใส่เขา แน่ ค้อนก็ยังทำได้พร้อมกัน ลูกชายคุณสายใจยั่วอีก ไม่เอานาพ่อประพจน์อย่าไปยั่วน้อง ประเดี๋ยวก็ได้วงแตกอีกหรอก คุณหญิงห่วงปรามด้วยรู้ฤทธิ์ หลานยาย ว่าทั้งชายและหญิงไม่มีใครยอมใคร คุณสายแก้ว จะให้ผมเล่าเรื่องอะไรดีครับ หนุ่มเจริญเอ่ยขึ้น เมื่อประนีประนอมความขัดแย้งที่กำลังก่อตัวขึ้น เล่าเรื่องทำนาก็ได้ค่ะ สายแก้วอยากรู้ว่าเขาทำนากันอย่างไร สายทานอยากฟังเรื่องลอยกระทงค่ะ สาวอายุ14เสนอบ้าง คุณสายสวัสดิ์แล้วครับ คนมีศักดิ์เป็นพี่ถามน้องสาว คนเล็กที่นั่งชิดทางเบื้องขวาของผู้เป็นยาย เบื้องซ้ายคือคุณประพจน์ ในบรรดาหลานสาว คุณสายสวัสดิ์เป็นคนโปรดของคุณยาย ส่วนหลานชายต้องคุณประพจน์ ปู่ว่า พ่อเจริญเล่าไปเลยดีกว่า ขืนไปฟังคนโน้นทีคนนี้ที รับรองรุ่งสางก็ยังไม่ได้เล่า หลวงทาราขัดขึ้น จริงด้วยค่ะ คุณเจริญเล่าไปสิคะ ประเดี๋ยวสายสวาทเกิดง่วงนอนเลยอดฟังกันพอดี